ศูนย์ผู้ลี้ภัยแต่ละแห่งก็มีสภาพปัญหาและลักษณะแตกต่างกันออกไปครับ ที่นี่คือศูนย์ผู้ลี้ภัยมาราตานีที่เมืองนัมปูลา เป็นหนึ่งในตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตซ้ำซ้อน แม้ว่าศูนย์ผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่จะเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยให้กับผู้ลี้ภัย แต่ที่นี่กลับต้องเผชิญกับภัยรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นกับศูนย์ของตัวเอง นั่นก็คือภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดจากไซโคลน ปีล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2022 ได้ทำลายทั้งทรัพย์สิน และก็ชีวิตของผู้ลี้ภัยจำนวนมากที่นี่ โมซัมบิกเป็นประเทศที่เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลายปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ถี่ขึ้นและรุนแรงมากขึ้น ทั้งภัยแล้งน้ำท่วมและพายุไซโคลน เฉพาะเมื่อปี 2565 เพียงปีเดียว ทั้งประเทศต้องเผชิญทั้งพายุโซนร้อนและไซโคลนถึง 5 ครั้ง เฉพาะไซโคลนกอมเบเพียงลูกเดียว มีผู้ได้รับผลกระทบถึงกว่า 700,000 คน และค่ายผู้อพยพมาราตานีก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วย ผมอยู่ที่โรงพยาบาลมาราตานีในค่ายผู้อพยพมาราตานีนะครับ ซึ่งก็มีโรงพยาบาลอยู่ด้วย แต่ว่าที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็คือร่องรอยความเสียหายที่ถูกไซโคลนพัดถล่มที่นี่เมื่อปี 2022 นะครับ จะเห็นว่าโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลและศูนย์ผู้ลี้ภัยบริเวณนี้ ถูกไซโคลนพัดถล่มเสียหายหมด ที่นี่เคยเป็นตึกผู้ป่วยเด็ก ถามว่าทำไมจึงไม่มีการซ่อมแซม ปัญหาก็คือไม่มีเงินทุนไม่มีตังค์ที่จะมาซ่อมแซม นี่คือความรุนแรงความโหดร้ายของพายุไซโคลน ซึ่งเข้ามาพัดถล่มประเทศโมซัมบิกเป็นระยะระยะในหลายพื้นที่แตกต่างกันไปนะครับ นอกจากตึกที่เสียหายทั้งตึกแล้ว อาคารหลายแห่งก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน อย่างเช่นห้องผู้ป่วยห้องนี้ เพดานที่เสียหายก็ยังไม่มีการซ่อมแซม เตียงผู้ป่วย 5 เตียงก็ใช้ได้เพียงเตียงเดียว แม้ว่า UNHCR จะเข้ามาช่วยเหลือทั้งเครื่องมือทางการแพทย์ และบูรณะอาคารบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ผู้ลี้ภัยมาราตานีที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2001 ศูนย์แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองนัมปูล่า เมืองใหญ่อันดับ 3 ของประเทศโมซัมบิกราว 25 กิโลเมตร และอยู่ในเขตที่เสี่ยงต่อพายุไซโคลน ปัจจุบันมีผู้อพยพอยู่ที่นี่ราว 9,000 คน ส่วนใหญ่มาจากประเทศคองโก บุรุนดี และรวันดา ที่นี่เราได้พบกับโจชัว ผู้พิการทางสายตาที่ลี้ภัยมาจากคองโก โดยสมาชิกในครอบครัวถูกฆ่าจากสงครามในประเทศ เขามาอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว และเคยต้องเผชิญกับไซโคลนโจมตีมาแล้ว เขาจึงกังวลอย่างมากกับภัยธรรมชาติในลักษณะนี้ เขาต้องการบ้านที่มีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอที่จะต้านทานพายุได้ เขาบอกว่าแม้จะเป็นผู้ลี้ภัยที่อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว แต่ชีวิตก็ไม่มีอะไรคืบหน้า และยิ่งเป็นผู้พิการด้วยแล้ว ชีวิตก็ยิ่งลำบากเพราะไม่มีรายได้ และที่ผ่านมาก็แทบไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะศูนย์ผู้ลี้ภัยแห่งนี้มีครูที่สามารถสอนผู้พิการได้เพียงคนเดียว ส่วนความหวังที่จะได้กลับบ้านเกิดก็แทบเป็นศูนย์ เพราะความขัดแย้งรุนแรงยังไม่ยุติ ดูเหมือนภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับที่นี่ เราจึงเห็นองค์กรที่ทำงานด้านภัยพิบัติออกมารณรงค์แจ้งเตือนให้กับผู้ลี้ภัยได้รับทราบถึงวิธีการรับมือและเอาตัวรอดหากมีไซโคลนเข้ามาโจมตี สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR เป็นหนึ่งในหน่วยงานแรกๆที่เข้ามาช่วยเหลือศูนย์ผู้ลี้ภัยแห่งนี้มาตั้งแต่ต้น UNHCR มาช่วยผู้ลี้ภัยที่มาราตานีในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะจริงๆเราช่วยทุกด้านเลยค่ะพี่ติเราช่วยตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาต้องหนีตายมาจากสงครามใช่ไหมคะช่วยชีวิตในการฟื้นฟู
ครับ ครับ ครับ
ร่างกายเขาก่อน แต่ว่าเขาต้องสงครามเนี่ยไม่ได้จบภายในวันเดียว เราก็ต้องช่วยให้เขารับมือหรือว่าอยู่ในสภาพที่บ้านใหม่ของเขาได้
อืม ครับ
ที่นี่เราก็สร้างบ้านให้เขามีโรงเรียนมีโรงพยาบาลนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วค่ะ
อืม อ่า ครับ
เนื่องจากที่ไทยโมซัมบิกเป็นพื้นที่ที่มีภัยพิบัติสูงมาก มีไซโคลนทุกปี
อืม
บ้านที่เราต้องสร้าง หรือว่าสิ่งที่เราต้องปลูกสร้างเนี่ยต้องแบบแข็งแรงยั่งยืนฉะนั้นงานที่เราช่วยก็คือ
อืม
Help Hope Home ค่ะพี่ติ
อืมอืม
ช่วยเขารอดชีวิต ช่วยเขามีชีวิตอย่างมีความหวังได้ รอวันที่ได้กลับบ้าน ถ้ายังไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ก็ต้องมีชีวิตรอดให้ได้ ในค่ายนี้บางทีเราคนที่เราถามเนี่ยอยู่กันมามากกว่า 20 ปีแล้ว
ครับ การช่วยเหลือ แม้จะมากยังไงก็ตาม แต่ผู้ลี้ภัยก็เพิ่มมากขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันมีปัญหาด้านไหนบ้างที่เราทำงานอยู่ทั่วโลกเวลานี้
จริงๆปัญหาเนี่ยสำคัญมากคือเงินการช่วยเหลือการบริจาคเพราะว่าการที่เราทำงานค่ะพี่ติเราทำงานมาจากเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็จำนวนของผู้ลี้ภัยสงครามเนี่ยเราได้ยินข่าวเพิ่มขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการช่วยเหลือเขาก็คือเราต้องมีงบประมาณนะคะในขณะเดียวกันการที่เราจะช่วยเหลือเขาได้เนี่ยพื้นที่ภูมิประเทศก็ต้องเอื้ออำนวยด้วยแต่ว่าทั่วโลกเราเจอภาวะ
ครับ อืม ครับ อืม
ClimateChange ที่น่าสะเทือนใจอย่างมากนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของ ClimateChange เป็นเรื่องของเราทุกคน
ครับ
และคนที่เป็นหน้าด่านก็คือผู้ลี้ภัย
นั่นแหละที่มีคำถามว่าทำไมเราอยู่ประเทศไทยต้องมารณรงค์มาช่วยไกลถึงโมซัมบิกในแอฟริกา
ค่ะจริงๆต้องบอกโมซัมบิกเนี่ยเป็นประเทศหน้าด่านที่เจอภัยพิบัติแรงมากๆนะคะ
อืม
เจอไซโคลนทุกปี ไม่ใช่แค่โมซัมบิกนะคะ มี 22 ประเทศที่เร่งด่วนที่สุด
อืม อืม
ที่เรากำลังช่วยอยู่ภายใต้แคมเปญ NOWHERETORUN 22 ประเทศนี้จะส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกา เจอภัยพิบัติรุนแรงมากในขณะที่เขาปล่อยคาร์บอนน้อยมาก และในขณะเดียวกันก็รับช่วยเหลือผู้ลี้ภัยแล้วก็ผู้พลัดถิ่นในประเทศตัวเองเยอะมากๆใน 22 ประเทศนี้ 32 ล้านคน แต่ถ้าเกิดนับจำนวนที่ต้องการการช่วยเหลือจากทั้ง ClimateChange และ conflict เนี่ย100 ล้านคนทั่วโลก แต่งบประมาณในช่วงนี้ก่อนขอช่วย 22 ประเทศนี้ก่อน เพื่อให้เขามีชีวิตรอดได้ไม่งั้นเนี่ยถ้าวันนี้ที่พี่ติดูอะเมื่อเราได้เห็นบ้านตอนเขามีบ้านภายในบ้านเขาไม่มีอะไรเลย หรือแม้แต่อยู่มีบ้าน มีแต่ความแห้งแล้งฝนตกไซโคลนนี่คือกลุ่มแรกที่เราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ต้องการเงินเท่าไหร่ในโครงการนี้
โครงการนี้ต้องการ 38,000 ล้านบาทเพื่อทำงาน 6 ปี ช่วยเหลือ
ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเลยค่ะพี่ติเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มโครงการนี้นะคะพี่ติเป็นประเทศแรกประเทศไทยประเทศแรกที่มาพื้นที่และให้เห็นความเป็นจริง ว่าทำไมเราต้องการช่วยเหลือ conflict กับ ClimateChange เพราะเป็นเรื่องที่คนไม่รู้เลยว่ามันคือวิกฤตซ้อนวิกฤต
แม้ว่าศูนย์ผู้ลี้ภัยมาราตานีแห่งนี้จะเปิดมากว่า 20 ปีแล้ว และได้รับการช่วยเหลือจากหลายองค์กร และผู้ลี้ภัยได้รับอนุญาตให้ออกไปรับจ้างข้างนอก และค้าขายเล็กๆน้อยๆได้เพื่อเพิ่มรายได้ แต่ประธานคณะกรรมการค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้ก็บอกว่าที่นี่ยังต้องการความช่วยเหลืออีกมาก แม้กระทั่งเรื่องอาหารที่ยังไม่เพียงพอ เพราะทุกวันนี้ผู้ลี้ภัยได้รับเพียงข้าวสารกับถั่วเป็นหลักในการยังชีพเท่านั้น วิกฤตการณ์หลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้ทำให้ปัจจุบันมีผู้ลี้ภัยถึง 114 ล้านคน และ UNHCR คาดว่าเมื่อสิ้นปีนี้จะมีจำนวนผู้ลี้ภัยเพิ่มขึ้นถึงกว่า 130 ล้านคน นี่เป็นวิกฤตที่ยังไม่สิ้นสุดและยังไม่มีทางออก เป็นหน้าที่ของทุกคนในโลกที่ต้องช่วยกัน